สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆพร้อมที่ จะโปรแกรมจิตก่อนนอนไปด้วยกันไหมคะ แค่เรามองภาพในสิ่งที่เราปรารถนาไว้ทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ลงมือทำอดีตที่มันผ่านมานะ ที่เราเคยเจอมาเรื่องอะไรก็ช่าง ให้เราขออโหสิกรรมนะคะ ขออย่าได้เจอเรื่องราวแบบนั้นเลยเนาะ ปัจจุบันเราขอเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองใหม่ เราขอเปลี่ยนแผนผังทางด้านการเงินใหม่นะคะ ขอมีการเงินที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูให้ไหลมาเทมานะคะ ขอให้ออเดอร์ปังๆ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ หลักล้าน มีเงินลงทุนเป็นล้านๆ เงินหาง่ายและได้มาบ่อย ขอให้ตัวเราเองเนี่ยมีเงินเหลือเฟือให้รู้สึกว่าตอนนี้เราได้เรียบร้อย แค่แค่คุณมองภาพ ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีแล้ว คุณได้แล้ว คุณเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้ว ให้รู้สึกว่าเรามีเงินเก็บหลักล้านตามจำนวนในภาพนี้นะคะ แล้วก็ลงมือทำทุกวันทุกวันค่ะ วันนี้ถ้าเราอยากขายสินค้าออนไลน์ได้ใช่ไหม โดยเฉพาะขายกระเป๋าดักทรัพย์ ให้เราค่ะ คิดบวกนะคะ มีความสุขเรียนคลิปมหากาพย์แล้วก็ลงมือทำโพสต์ขายนะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนขายได้ได้รับกำไร สามร้อยถึงห้าร้อย บาทขึ้นไป คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าอย่ารอให้เงินหมดแล้วค่อยคิดที่จะหาทางหาเงินนะคะ วันนี้เจอโอกาสให้รีบทำค่ะ กระเป๋าน้ำหอมที่เคยซื้อกันไป พี่นิดบอกเสมอว่าให้มาโพสต์ขาย แต่ทุกคนก็ไม่ทำ แล้วทุกคนก็มีแต่โกรธ ด่าบ่นลงเฟซบุ๊ก พี่นิดไม่ผิดใช่ไหมที่เลิกเป็นเพื่อนกับทุกคน ทุกคนเป็นคนเลือกชะตาชีวิตของตัวเอง นะ พี่ยังคิดบวกอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าเราบ่นก่นด่า เท่ากับเราแช่งชีวิตตัวเอง คิดบวกไปตลอดชีวิต พี่นิดพร้อมปังพร้อมเฮง ใครที่เปิดใจอยากจะมีรายได้จากการขายกระเป๋าดักทรัพย์ ทักเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภาได้เลยนะคะ ใครพร้อมที่จะรับกำไร สามร้อย ห้าร้อย บาทขึ้นไปต่อใบ ขายได้หนึ่งใบเอาไปเลยกำไร สามร้อย บาท ลองคิดเล่นๆ ถ้าขายได้เยอะๆ คุณจะได้เงินเท่าไหร่ อยากทำทักมา วันนี้ลองคิดเล่นๆ เราทำงานประจำ เราเลี้ยงลูกมาโพสต์ขาย ก็จะทำให้เรามีรายได้เข้าบ้านได้แล้วค่ะ วันนี้แค่คุณยอมเรียนรู้ฟรีแล้วก็ลงมือทำ มาโพสต์กระเป๋าขายกับพี่นิดคุณก็ได้ตังค์แล้ว อย่ารอ แค่คุณตัดสินใจหาเงินซื้อกระเป๋าแค่ใบเดียวแล้วก็มาโพสต์ขายอ่ะ ทำให้คุณมีรายได้ดีๆอ่ะ อย่าคิดนานนะทุกคน กล้าการันตีนะ ถ้าทุกคนเรียนคลิปมหากาพย์ขายดีขายได้ทุกคน ไม่มีใครขายไม่ได้ ใครพร้อมรับกำไร อยากอยากขายอยากทำจริง ทักมา พี่เป็นแม่ค้าที่ขายดีขายปังมากๆ ใครพร้อมทำก็ทักมา